บรรยากาศร้านดีครับบวยโซดา
สวัสดีครับวันนี้อยู่ฉะเชิงเทราครับผมมากินข้าวร้านประดิษฐ์โภชนาครับ บรรยากาศริมน้ำเลยฮะเดี๋ยวพาไปดู ร้านประดิษฐ์โภชนาครับ โอ้คนเยอะนะครับเนี่ย ต้องรอคิว กี่คิว คิวที่15ใช่ไหม นี่ครับบรรยากาศตอนนี้พอดีเที่ยงพอดีครับ วันนี้วันอาทิตย์ด้วยวันหยุด รอคิวหน่อย อันนี้เมนูแนะนำนี่ มีตามนี้เลยครับ ร้านจะอยู่บริเวณถนนมรุพงษ์นะครับอยู่หัวมุมพอดีเลยจอดรถก็จะจอดริมน้ำไล่ไปนู่นเลยครับ หาที่จอดต้องใช้จังหวะครับร้านนี้ อันนี้ร้านเด็ดครับพอดีเพื่อนแนะนำมาห่อหมกร้านนี้จะเป็น signature เลยครับ นะครับเดี๋ยวมาลองกันวันนี้ ระหว่างรอก็มีน้ำให้บริการด้วยนะครับดื่มฟรี
เดี๋ยวปู220เป็นไงถูกอ่ะ
ก็มีไข่เจียวปูห่อหมกแล้วก็ปลาคังลวกฮะแล้วก็นี้1 2 3 4แล้วก็ต้มอีกอันนึง
ไปนี่ครับ ได้โต๊ะเรียบร้อยครับอันนี้ นี่ครับบรรยากาศร้าน นี่มีริมน้ำด้วยวันนี้โชคดีครับ รอคิวปุ๊บได้โต๊ะริมฮะนี่ ได้โต๊ะริมน้ำพอดีหัวมุมพอดีโคตรแจ๋วเลย ตอนนี้อาหารมา3อย่างแล้วครับยังขาดอีก2อย่างฮะ อันนี้มีไข่เจียวปูแล้วก็ห่อหมกครับขึ้นชื่อแล้วก็ชูชีปลากดใช่ไหมชูชีปลาคัง ชูชีปลาคังครับเป็นชิ้นๆมาเลย มาเดี๋ยวเรากินกันก่อนครับระหว่างรออีก2อย่างมาครับไม่ไหวแล้วหิวมากเลย ต้มปลากระบอกครับผมหอมมากครับกลิ่นเครื่องแกงกลิ่น หอมเลย ท้ายครับมาทีหลังสุดเลยครับนี่ครับปลาคังลวกจิ้ม
เพิ่งขึ้นมาจากบ่อ
คือเนื้อมันแน่นมากครับชิ้นเบ้อเร่อเลยดูนี่จากมือนี่หยิบเอาเลยเบ้นกินเลยเมา กับข้าวดีครับอร่อยมาก อิ่มเป็นที่เรียบร้อยครับแน่นครับนี่มีคนเดียวที่ยังไม่อิ่มครับ
มันอยู่ได้
วันนี้คนสุดท้ายตลอด <laughs> เป็นเทศบาลครับเก็บของเหลือโยนให้เบนซ์
เป็นปลาล็อกเกอร์
โอ้โหแต่อร่อยจริงครับร้านนี้ผมบอกเลยว่าดี โดยเฉพาะต้มส้มอันนี้ดีชูชีอันนี้ดี ปลานี่ก็ดีดีหมดครับผมบรรยากาศก็ดีครับนี่ อิ่มเป็นที่เรียบร้อย
เจียวปูแล้วก็ปลาคังลวกข้าวสองโถไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคน้ำอัดลม1ขวดนะคะแล้วก็น้ำเก๊กฮวย3แก้วเดี๋ยวหนูบอกน้ำออกนะ
ดีนะผม ร้านนี้ผ่านเลยจากที่ผมกินมาหลายๆร้านเนี่ยผมมองว่าต้มส้มอ่ะรสชาติดีมากกลมกล่อม
ต้มดีมาก
สามรสเลยครับต้มส้มปลากระบอกดี ปลาคังลวกคือดีชิ้นใหญ่ครับโดยเฉพาะชูชีปลาคังเนี่ยดีมาเป็นชิ้นๆนะเราไม่ต้องมานั่งแกะเลยคือกินได้เลยครับโดยเฉพาะน้ำชูชีอ่ะ
พอมาถึงสั่งสอง
คลุกกับข้าวอ่ะอร่อยมากผมบอกว่า
ให้เลย
ชูชีปลาคังเนี่ยมาถึงปุ๊บให้สั่งสองนะครับเพราะจานนี้ไม่พอน้ำสามารถคลุกข้าวได้ อะไรนะชูชีปลากดเหรอเอา
เราไม่ใช่บางทางเหรอผมนึกว่าบาง
อ้าวผมบอกเลยว่าชูชีปลากดเนี่ยสั่งสองที่ได้เลยนะเพราะว่ามาเป็นชิ้นเราเองอ่ะไม่ต้องมานั่งแกะ และกินเอาน้ำชูชีเนี่ยกินไข่เจียวปูนะเข้ากันตบด้วย น้ำแกงต้มๆโคตรดี
ต้องแล้วสั่ง
เน้นๆเลยอ่ะ ใช้ได้ร้านนี้ผ่านเลย เดี๋ยวต่อไปก็ไปหาร้านกาแฟนั่งกินครับแล้วเดี๋ยวค่อยกลับกรุงเทพ ฟลอริว่าคาเฟ่โอเคโอ้บรรยากาศดีครับร้านห้องแอร์ด้วย ไป หาที่นั่งกันหน่อยครับ ร้านเล็กๆน่ารักครับมีโซนห้องแอร์แล้วก็มีโซนด้านนอกด้วยนะครับนี่ เดี๋ยวเรานั่งข้างในก่อนสั่งกาแฟแล้วเดี๋ยวค่อยตามไปนั่งด้านนอกครับ มา
พี่เต้ย
เดี๋ยวสั่งกาแฟก่อน
นั่งไหน
เดี๋ยวเรานั่งข้างในก่อนนะรอกาแฟเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปนั่งนอกนะ เอาอะไรตามกันด้วยกันไหม โอเค เดี๋ยวสั่งเมกาโน่
อันนี้เราเดินทางมา280 กิโลเมตร
เดินมาอย่างไกลเดินมาไกลมากเลยเมื่อกี้ <laughs> ผมพาไปดูบรรยากาศด้านนอกครับ มี2โซนนะนี่ข้างในเป็นห้องแอร์ อันนี้บริเวณโซนด้านนอกครับก็ชิลๆเลยริมแม่น้ำ ก็เดี๋ยวเดินทางเข้ากรุงเทพครับผม วันนี้ก็ชิวๆครับ ยังไงเดี๋ยวไว้ติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ยังไงฝากช่องด้วยนะครับ เต้ยชอบเที่ยวครับ บ๊ายบาย
บรรยากาศร้านดีครับบวยโซดา
อันนี้อะไรคะ
เสาวรสปั่นครับ
อันนี้อะคะ
ผมยังไม่รู้ชื่อเลยครับ
ขอรสชาติด้วยค่ะ
โอ้ ช็อกโกแลตครับ อธิบายไม่ถูกเลย
กินโชว์หน่อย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 
นิดเดียว
ASMR
เอาไปลงเอาไปลง